สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการซ่อมสีรถยนต์กันครับขั้นตอนที่ 1 การกำหนดบาดแผลด้วยน้ำยาเช็ดคราบ 85-4 เราจะเห็นได้ว่าการกำหนดบาดแผลนั้นหรือการกำหนดความเสียหายจากที่เรามองเห็นนะครับผมจะแนะนำงี้ว่าชิ้นงานบางครั้งมันจะมีชิ้นงานใหม่ชิ้นงานเก่าขึ้นมานะครับบางทีชิ้นงานเก่านั้นมันไม่สามารถจะมองเห็นได้เพราะว่าชิ้นงานเสื่อมสภาพมากแล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้ 85-4 เข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มความเงานะครับเราจะได้เห็นบาดแผลได้ชัดเจนขึ้นและเพื่อที่จะเช็ดคราบทำความสะอาดไปด้วยครับเมื่อถึงวิธีการกำหนดบาดแผลครับหลังจากที่เรามองด้วยมุม 45 องศาเราก็จะเห็นความเสียหายนะครับผมจะวงไว้ก่อนนะครับ เช็คดูอีกทีนะครับมีความเสียหายเพิ่มเติมหรือเปล่าเช็คให้ละเอียดนะครับ ครบแล้วนะครับ เมื่อเรามาร์กจุดเสียหายแล้วต่อไปจะเป็นการกำหนดขอบของสีโป๊นะครับว่าเราจะวางไว้ตรงไหนนะครับ ไปดูกัน เราจะมากำหนดขอบของสีโป๊นะครับเพื่อที่เราจะสไลด์ให้สีโป๊บางไปหาหนานะครับให้ขอบของสีโป๊กลมกลืนกันนะครับเราจะขัดกระดาษทรายตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปไปดูการไล่กระดาษทรายกันครับ ครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเปิดปากแผลและก็การไล่กระดาษทรายนะครับขั้นแรก ผมจะเปิดปากแผลด้วยเบอร์180ที่แผลก่อนนะครับตามแผลที่เราวงไว้นะครับแล้วก็ขยายวงกว้างออกไปด้วยเบอร์240นะครับ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just
ก่อนที่เราจะเริ่มขั้นตอนโป๊สีนะครับต้องเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาเช็ดคราบ 85-7 นะครับ ทำไมผมถึงเลือกน้ำยาเช็ดคราบ 85-7 นะครับเพราะว่าน้ำยาตัวนี้ จะแห้งไวนะครับแห้งไวมากแล้วก็เช็ดทำความสะอาดออกได้ไว ไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ เห็นไหมครับพอเช็ดออกไปปุ๊บก็จะแห้งสะอาดคามือเราเลยนะครับ 85-7 นั้นจะแห้งไวแล้วไล่ความชื้นออกได้ไวเขาจะไม่ทิ้งคราบความชื้นไว้นะครับโอเคสะอาดแล้วสามารถเริ่มขั้นตอนโป๊สีได้เลยนะครับ ผมจะใช้สีโป๊83660 นะครับคุณสมบัติของเขาก็คือจะมีเนื้อที่นิ่มโป๊ง่ายขัดง่ายนะครับหลังจากที่เราเปิดปากแผลไปแล้วนะครับต้องจำความเสียหายอยู่ตรงไหนนะครับเราจะโป๊ตรงความเสียหายขึ้นมาให้เรียบเสมอกับพื้นเดิมก่อนที่จะโป๊ขอบอัตราส่วนผสมของเขานะครับอยู่ที่100 ต่อ 3% ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับว่าต้องการอยากให้สีโป๊แห้งช้าหรือแห้งไวนะครับถ้าใส่เกิน 3% สีโป๊ก็จะแห้งไวขึ้นแต่ถ้าใส่น้อยลงก็จะทำให้สีโป๊แห้งช้าลง gel time ของเขาจะอยู่ที่3นาทีในอัตราส่วน100 ต่อ 3หมายความว่าในการที่เราผสมระหว่างนะครับสีโป๊กับน้ำยาเข้าไปแล้วเราจะมีเวลาอยู่ที่3นาทีนะครับในการโป๊ทำยังไงก็ได้ให้เสร็จภายใน3นาทีต่อการผสม1ครั้ง หลังจากโป๊ไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับจนมันเรียบสม่ำเสมอกันแล้วนะครับก็มาถึงขั้นตอนตั้งสันนะครับทำไมเราถึงตั้งสันครับเพราะว่าสันมันหักลงไปนะครับเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งมันขึ้นมาก่อนเพื่อง่ายต่อการขัดกระดาษทรายครับสันตรงนี้มีการหักลงไปนะครับเราจะติดกระดาษกาวตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะตั้งสันก่อนที่จะติดกระดาษกาวขัดก่อนนะครับเพราะว่าสีโป๊มีหน้าที่เรียบมันเพราะฉะนั้นกระดาษกาวจะติดไม่ค่อยดีนะครับ ครับทีนี้เมื่อแห้งแล้วนะครับแห้งแล้วก็เราก็สะกิดออกก่อนนะครับ นี่ครับสะกิดแล้วดึงถ้าดึงกระดาษกาวเลยนะครับมันก็จะเป็น ขั้นเสียหายเราได้สันขั้นที่1แล้วนะครับทีนี้ก็ดึงกระดาษกาวออก ดึงออกเลยนะครับ ทีนี้เราได้สันแล้ว นะครับ ต่อไปก็จะโป๊ข้างบนนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับในการตั้งสันการโป๊สันบนนะครับเพื่อเอาสันบนนะครับก็ป้ายลงไปก่อนนะ ตอนนี้ผมจะใช้พลาสติกโป๊นะครับในการรูด โอเค นะครับทีนี้ก็ปาดข้างล่าง ทีนี้เราได้สันแล้ว โอเค หลังจากโป๊ไล่ระดับขึ้นมาจนเรียบสม่ำเสมอแล้วนะครับ จะเห็นว่าเว้นขอบไว้นะครับ จะค่อยๆโป๊นะครับ เพื่อที่จะเอาขอบให้ขอบเนียนนะครับ สไลด์ขอบจากหนาค่อยบาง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 ลงเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้มีขั้นของสีโป๊นะครับ หลังจากพ่นสีรองพื้นไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการโป๊เก็บขอบนะครับ ลักษณะการโป๊เก็บขอบนะครับ ก็ป้ายก่อนนะครับ แล้วทีนี้เวลารีดนะครับ ให้ตั้งเกียงขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วค่อยไล่ไปนะครับ
Test yourself, figure out what you like, and find your limits. Don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life.
หลังจากที่เราโป๊เสร็จแล้วนะครับ ทิ้งไว้ 15-30 นาที เพื่อที่จะให้สีโป๊เซ็ตตัวนะครับ ก่อนที่จะทำการขัดกระดาษทราย โอเค ก็มาถึงขั้นตอนการขัดกระดาษทรายนะครับ การขัดกระดาษทรายมีเทคนิคและวิธีการของมันอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เทคนิคการขัดกระดาษทรายนะครับ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับ เบอร์หยาบนะครับ การข้ามกระดาษทรายนะครับ ไม่ให้เกิน100ต่อเบอร์นะครับ ขั้นแรกผมจะเริ่มที่เบอร์ 80 นะครับ ตรงที่ผมวงไว้ขั้นแรกนะครับ ขัดไล่ตรงที่สูงลงมาหาที่ต่ำก่อนนะครับ ขัดไล่จนมันได้แล้วนะครับ เมื่อได้แล้ว ผมก็จะไล่กระดาษทรายเบอร์ 180 นะครับ ตรงที่ผมวงไว้นะครับ เบอร์ 180 ขึ้นไปหาเบอร์ 80 นะครับ กินขอบกว้างออกมาอีกนิดนึง เมื่อไล่เบอร์ 180 ได้แล้ว ผมก็จะมาไล่ด้วยที่เบอร์ 240 นะครับ ขอบก็จะบางไล่ไปหามุมกว้างนะครับ ไม่ใช่เฉพาะขอบเขตที่แคบๆแบบนี้ ไล่ไปหามุมกว้าง จบที่เบอร์ 240 แล้วเราก็จะใช้เครื่องขัดกระดาษทรายใช้เบอร์ 320 แต่งขอบอีกทีครับ เป็นการจบพิธีการขัดกระดาษทราย
With intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.
ขั้นตอนต่อไปก่อนที่เราจะทำการพ่นสีพื้นนะครับ เราจะเช็ดคราบทำความสะอาดด้วย 85-7 นะครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปก็คือการพ่นสีรองพื้น 2K นะครับ สีนี้เราจะใช้สีรองพื้นสีขาวนะครับ ใช้รองพื้นสำหรับสีที่มีความสดสว่าง สีรองพื้นขาว 05300 นะครับ อัตราส่วนนะครับ 4 ต่อ 1 ต่อ 3 นะครับ Part A 4 ส่วนนะครับ Hardener 1 ส่วนต่อทินเนอร์ 3 ส่วนครับผมเราก็จะคนอัตราส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ก่อนการพ่นทุกครั้งนะครับ กรองสีด้วยกรอง Bicben นะครับ เพื่อกรองเศษปฏิกูลต่างๆนะครับผม
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to
การทิ้งระยะระหว่างเที่ยวนะครับ 10 ถึง 15 นาที หรือดูที่ฟิล์มสีด้านก็สามารถพ่นทับเที่ยวที่ 2 ได้เลยครับผม
Then it's your chance to be ruthless.
ครับหลังจากที่เราพ่นสีรองพื้นผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนั่นคือการขัดกระดาษทรายเพื่อเตรียมพื้นผิวพ่น base coat นะครับ กระดาษทรายเบอร์แรกผมจะเริ่มต้นที่เบอร์ 400 นะครับ แล้วก็ปรับเส้นกระดาษทรายให้ soft ลงด้วยเบอร์ 600 ตามไปดูกันครับ
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting
เมื่อเราขัดแต่งพื้นผิวด้วยกระดาษทรายเบอร์ 400 กับ 600 เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการพ่นสี base coat 60 ลาย RGB เคลียร์ทับด้วย 45 8033 ก่อนทำการพ่นสีเราก็จะเช็ดคราบด้วยผ้าเหนียว BBP การลูดผ้าเหนียวควรที่จะลูดเบาๆ ถ้าเราลูดแรงคราบกาวของผ้าเหนียวจะหลุดลงไปในชิ้นงานนะครับอัตราส่วนผสมของ 60 ลาย RGB นะครับ base coat 1 ส่วนต่อทินเนอร์ 1 ส่วนนะครับ หรือจะปรับความเหลวลงอีกก็ได้ให้อยู่ที่ 1.5 ส่วนก็ได้ครับ ด้วยอัตราส่วนผสม 1 ต่อ 1 นะครับ base coat 60 ลายกับทินเนอร์ 1 ส่วนนะครับ ถ้ารู้สึกว่าหนืดเราก็สามารถเติมทินเนอร์เพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ เพื่อปรับความข้นใสนะครับผม
Any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
Wanna fill your head with doubt.
อัตราส่วนผสม 45 80 33 4 ส่วนต่อ 21 33 1 ส่วน แล้วตามด้วยทินเนอร์ 86 120 อีก 1 ส่วน คนให้เข้ากันก่อนนำไปใช้ เราจะทำการพ่น 2 เที่ยว ควรทิ้งระยะระหว่างเที่ยว 10-15 นาที
Silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
หลังจากที่เราพ่นเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ ควรทิ้งให้แห้ง 6-12 ชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มกระบวนการทำงานต่อไป เทคนิคและวิธีการย่อมปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบของชิ้นงานนั้นๆนะครับ ต้องอาศัยการฝึกฝนบ่อยๆ ถึงจะเกิดความชำนาญนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเทคนิคพ่นซ่อมสีรถยนต์ให้ออกมาเป็นแบบนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้ามีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ลงมา เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบ ขอบคุณครับ